วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาถุงมือธานอสในเกม undertale soul อย่างแรกนะครับให้ทุกคนเข้ามาเนาะแล้วกดไปที่ตัวของน้ำพุเนาะผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีอย่างน้อยก็เวลประมาณ สี่พันสองร้อย ขึ้นไปเนาะอ่ารอสักแป๊บหนึ่งโอเค ทีนี้ให้ทุกคนนะฮะเดินตามผมมาเลย นี่ทุกคนจะเห็นรอยแยกนะฮะทีนี้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในรอยแยกนั้นเลยนะครับเมื่อทุกคนเข้าไปเนี่ยจะเห็นสองประตูเนาะให้ทุกคนเข้าประตูสีฟ้าเลยครับ เนี่ยเข้าไปเลย อ่าซึ่งเวลที่ทุกคนจะเข้าได้นะครับก็คือ สามพัน นะครับอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นประตูเยอะเลยให้ทุกคนนะฮะเดินไปทางซ้ายเนาะที่เป็นอ่าเขียนว่าเลเวล สี่พันสองร้อย เนาะให้ทุกคนนะฮะเดินไปข้างหน้าเนาะเห็นแล้วทุกคนอย่างน้อยต้องมีเงิน ยี่สิบ ล้าน ถึงจะสามารถซื้อถุงมือธานอสได้ครับ และ damage ของเขาก็คือ damage แปดหมื่น เลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นดาบต้นเกมที่นับว่าดีมาก แล้วตอนที่ผมเล่นครั้งแรกๆเนี่ย ดาบตัวนี้ช่วยผมมาเยอะเลยในการฟาร์มเนาะจนผมมาได้ถึง rebirth ระดับนี้นะครับ นี่ บอกเลยว่าใช้ดีมากๆ